คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Way of the Qilin นะทุกคนคิเรนหรือกิเลนก็ไม่รู้นะอ่ะก็กิเลนนั่นแหละนะง่ายๆ เหมือนเดิมทุกคนวันนี้มาในช่วง jackpot time นะคะ ก็คือเพิ่งเริ่มเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเนาะ อ่ะก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะในเวลานั้นๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ 100% นะทุกคนของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียนะคะ อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go มาค่ะทุกคนทุน 200 บาทนะวันนี้ เบ็ด8ลูกรักของเราเหมือนเดิม วันนี้ทุน 200 นะ ก็อาจจะไม่ได้ กดเทอร์โบนะทุกคน เพราะปกตินี่ถ้าเล่นกิเลนหรือมาจองนี่หมกก็จะเล่นเทอร์โบนะ 10ไปตกช่อง3 เอ ได้อยู่ คิวช่องแรก จริงๆทุน200นี่เล่นเบ็ด5ก็กำลังดีนะทุกคนเบ็ด4เบ็ด5นะ เบ็ด8ก็อาจจะเกินทุนไปสักนิดนึงนะ แต่ว่า หมกชอบเล่นเบ็ด8ไง ใจอยากจะกดเทอร์โบอยู่นะทุกคน แต่ว่า มันก็จะหมดเร็วนะ ทุนเราแค่200 Q K K โอ้โห เกลืออยู่นะ ขาดทุนด้วย เหลืออยู่100เดียว นี่ขนาดไม่เล่นเทอร์โบแล้วนะ มันไม่ combo ให้เราเลยอะ โอ้โห เออ Q ช่องแรก สวย ยังสวยอยู่ 12 บาท เฮีย โอ้โห ไม่เอาดิเพื่อน โอ้โห ไม่เอาอย่างงี้ดิ โอ้โห กระดิ่ง ช่องสอง เออ สวย เจช่องแรก โอ้โห เฮ้ย ได้ลุ้นฟรีสักที ขอเถอะ เออ ยังได้คอมโบอยู่ อื้อหือ ไม่เข้า จบเลย เหลือ40อือหือ อือหือ เออ ได้ A อยู่ สวย ได้ K ต่อ scatter ลงมา โอ้โห ดีที่ยัง combo ต่ออยู่นะ ยังได้ลุ้นอยู่ เออ เออ 5ตัวไปดิ สักทีนะ สักที สวย 6ตัว มา ขอตัวหมุนเยอะๆ เออ ได้คูณมา1ตัว โอเค แบบนี้โอเคนะ สวยอยู่ ได้ตัวหมุนเยอะนะ ชอบ เอ กระดิ่ง อ่ะ ได้คืนมา2 ได้ J K ต่อ 10 ช่องแรก สวย 278 อ่ะ มีทุนเล่นต่อแล้วทุกคนเมื่อกี้ เกือบแล้วล่ะ เกือบไม่ได้เล่นต่อแล้วล่ะ กระดิ่งมาช่องแรก อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้10อยู่ กระดิ่งมาเพื่อน คูณ21นี่ขอแบบ ตัวใหญ่ๆนะ สักโบ๊ะหนึ่ง กระดิ่ง คอมโบไม่ค่อยยาวเลยนะ แล้วก็คอมโบแต่ตัวเล็กๆ คูณ29แล้วอะ แต่ว่า คอมโบไม่เยอะเลย ได้ 3-4 บาท 5 บาท อ่ะ ก็อย่างน้อยก็ยังดีนะทุกคน ได้มา 938 บาท อ่ะ เทอร์โบเลยนะ ในที่สุดนะ ก็ได้กดเทอร์โบสักที ลองปรับ bet ดูซิ มา เออ ได้ผัก เรือทอง สวย อื้อหือ อื้อหือ ไม่คอมโบต่อวะ โอ้เบท20โคตรเกลือเลย ซื้อฟรีดีกว่านะทุกคน เบ็ด8แล้วกันอะ ไป มา เหลือ70บาท เอาอีกแล้วนะ ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะทุกคน เพราะเบ็ด20โคตรเกลือเลย เหลือ4หมุน สวย ยังได้ถุงเงินอยู่ ผัก ได้หม้อไฟ คูณ10ไปดิ400อุ้ย A ได้ A ต่อ อื้อหือ ได้ไม่ถึงช่องสุดท้าย คุ้ม 10ต่อ 300 ถุงเงิน 1,700 ว่ะ คอมโบเดียว เอ้ย ไม่ใช่คอมโบเดียว หมุนเดียว คอมโบไปซัดคูณ25เลยนะ 2หมุนสุดท้าย ถึง 2,000 ปะเนี่ย ถึงอยู่ โอเค ทุกคน 1,944 บาทนะ ขอไม่ไปต่อแล้วกันนะ ขอพอแค่นี้ ทุน200นะ เกือบหวิดไม่รอดแล้วนะ ตอนแรกนะ ดีนะที่มันเข้าฟรีเองให้เรานะ 6ตัว อ่ะ ดีนะที่ ปรับเบ็ดลงมาเป็นเบ็ด8แล้วก็ซื้อฟรีนะ ถ้าเกิดว่ายังดึงดันเล่นเบ็ด20อยู่นี่ก็ อาจจะไม่รอดนะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะทุกคน หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย